ทำไมเสียงรถเกี่ยวไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนหรือว่ารถยนต์ เสียงรถยนต์หรือเปล่า อ้าว ยังไม่เห็นเพื่อนยังไม่เห็นเดี๋ยวได้ตามไปอีกก่อน อยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวเราตามไปเรื่อยๆก่อน จะตามทันหรือเปล่านี่ จักรยานกับรถยนต์จะตามทันหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปเรื่อยๆก่อน ตามไปติดๆตามไปเรื่อยๆ ตามให้ทันตามไปเรื่อยๆ เสียงรถอะไรเนาะเมื่อกี้ได้ยินเสียง มอเตอร์ไซค์หรือเสียงรถยนต์ ตามไปดูก่อน ตามหารถเกี่ยวข้าววันนี้ตามให้เจอวันนี้ ได้ยินเสียงมาทางนี้แหละเดี๋ยว ต้องฟังเสียงก่อน เอ๊ะได้ยินเสียงแล้วนี่ได้ยินเสียงแล้วนี่น่าจะใกล้ๆแถวนี้หรือเปล่านี่ โอ้มองเห็นแล้วนิดนึงนู่นเห็นแล้วห่างๆนู่น กำลังลงเกลียวกำลังลงเกลียว โอ้กำลังลงเกลียวตรงนู้นสองคันสองคันสองคันหรือหนึ่งคันนู่น ลงตรงนั้นแล้ว ตามรถเกี่ยววันนี้ วันนี้เกี่ยวที่บ้านหัวตะพานจริงๆเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว บ้านหัวตะพานตำบลพิราม จังหวัดสุรินทร์เนาะ พิกัด บ้านหัวตะพานตำบลพิราม อำเภอเมืองสุรินทร์เนาะ ลงเกี่ยวแล้วตอนนี้ ลงเกี่ยวมื้อเช้า <laughs> ลงเกี่ยวแล้วเพื่อนกำลังลงเกี่ยวแล้ว ลงเกี่ยวแล้วตอนนี้ลงเกี่ยวแล้วเราจอดตรงนี้เลยเนาะไม่ต้องจอดใกล้เขาเดี๋ยวช็อต <laughs> โอ้ ใครเนาะมีโอกาสได้เกี่ยวก่อนคนอื่นตรงนี้ <laughs> กข15หรือเปล่า สุกแล้วนี่ แรงเดียวแรงยาว หาดูเจ้าของก่อน ตามมาติดติด นี่ ตามจนทันเนาะ ตามทันรถเกี่ยวข้าวแล้วตอนนี้ รถมาคนมารอรถเกี่ยวข้าวอยู่เพื่อนนี่ โอ้ นี่เราตามมาทัน มีน้ำอยู่เพื่อนน้ำในนายังมีอยู่เนาะ เกี่ยวทั้งน้ำเลย เกี่ยวทั้งน้ำนี่น้ำเยอะมากเลย